สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน รายละเอียดเรื่องนี้นะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายใหม่นะครับซึ่งก็จะมาเคลียร์รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเงินที่มีการทบกันได้นะครับแล้วก็การเปิดใช้สิทธิ์นะครับได้ทบสูงสุดสามเดือนนะครับเปิดใช้สิทธิ์ช้าเร็วต่างกันอย่างไรนะครับแล้วรายละเอียดเป็นอย่างไรรวมถึงวงเงินรูดซื้อของครั้งแรกเนี่ยได้ต่างกันเพราะอะไรนะครับ ในส่วนของการเปิดใช้สิทธิ์ต่างกันนะครับต่างเดือนกันเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันครับสำหรับ คำถามนี้นะครับมีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามมานะครับ แอดอธิบายให้ฟังได้ไหมเงินทบ สองถึงสาม เดือนวงเงินรูดซื้อของมันคืออะไรยังไงใครได้นะครับยังงงอยู่บัตรคนจนรายใหม่เนี่ยเปิดใช้สิทธิ์ช้าเร็วมันต่างกันยังไงเมื่อไหร่นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับแอดมินขอตอบชี้แจงคร่าวๆดังนี้ก่อนเดี๋ยวไปลงรายละเอียดนะครับ บัตรคนจนรายใหม่นะครับจะมีหลักเกณฑ์เปิดใช้สิทธิ์ครั้งแรกเนี่ยต่างกันนะครับตามเรื่องของการยืนยันตัวตนว่าผ่านหรือไม่ผ่านช่วงระยะเวลาไหนนั่นเองนะครับซึ่งระยะช่วงวันนะครับในการยืนยันตัวตนมีผลต่อการเปิดใช้สิทธิ์ครั้งแรกนั่นเองเพราะฉะนั้นบางคนจะเปิดใช้สิทธิ์ได้ช้าบางคนจะเปิดใช้สิทธิ์ได้เร็วเป็นไปตามการยืนยันตัวตนว่าผ่านหรือไม่ผ่านนั่นเองนะครับซึ่งวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนี้นะครับเขาจะทบให้สูงสุดสามเดือนนะครับถ้าเกิดว่าใครเปิดใช้สิทธิ์ได้ช้ากว่าคนอื่นนั่นเองทีนี้นะครับมาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยนะครับสำหรับก่อนอื่นนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายใหม่ได้มีการประกาศผลมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเรื่องของการประกาศผลคุณสมบัติว่าใครผ่านหรือไม่ผ่านนะครับถ้าไม่ผ่านยื่นอุทธรณ์ได้ถ้าผ่านนะครับนำไปสู่ขั้นตอนการยืนยันตัวตนนั่นเองครับการยืนยันตัวตนนะครับยืนยันได้สามธนาคารหลักนะครับก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ธนาคารกรุงไทย และธนาคารออมสินเท่านั้นนะครับการยืนยันตัวตนนี้นะครับจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปยืนยันตัวตนเพื่อเปิดใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่เพราะว่ากระทรวงการคลังให้ดำเนินการใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการใช้แทนบัตรคนจนเก่านะครับเพื่อที่จะเปิดใช้สิทธิ์การเปิดใช้สิทธิ์ได้ต้องเป็นแบบสมาร์ทการ์ดนะครับบัตรประจำตัวประชาชนเนื่องจากว่าเขามีชิปนะครับชิปในการอ่านข้อมูลนะครับก็จะสามารถดำเนินการเปิดใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ได้โดยผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์นะครับทีนี้เนี่ยนะครับการยืนยันตัวตนนะครับไปที่ธนาคารเขาก็จะให้ดำเนินการนะครับส่วนใหญ่นะครับการยืนยันตัวตนผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยมันจะอยู่เรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนหน้าอาจจะแตกต่างกันหรือว่าอาจจะสแกนใบหน้าไม่ผ่านนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ท่านใดยืนยันตัวตนผ่านแล้วก็รอใช้สิทธิ์ตามวันเวลาที่เรายืนยันตัวตนผ่านตามช่วงระยะเวลาที่กระทรวงการคลังกำหนดแต่ถ้าใครยืนยันตัวตนยังไม่ผ่านก็รีบไปดำเนินการใหม่ที่ธนาคารได้เลยนะครับทีนี้นะครับรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแอดมินจะเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยนะครับจะได้เข้าใจที่สอบถามกันมานะครับถือได้ว่าคำถามนี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็คือเรื่องของช่วงเวลาในการยืนยันตัวตนนะครับมันจะมีผลต่อการเปิดใช้สิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่ซึ่งเขาจะดำเนินการใช้สิทธิ์ใหม่เนี่ยในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปและนะครับย้ำว่าคนที่ผ่านคุณสมบัติบัตรคนจนไม่สามารถเปิดใช้สิทธิ์ ในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครบทุกคนแน่นอนไม่สามารถดำเนินการได้ครบทุกคนแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเชื่อมโยงแล้วก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องของการยืนยันตัวตนว่าผ่านหรือไม่ผ่านในช่วงเวลาที่เขากำหนดให้นั่นเองนะครับ สำหรับนะครับใครที่มีสิทธิ์นะครับในการที่จะเปิดใช้สิทธิ์ ในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกคือสิทธิ์ใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเนี่ยจะต้องมีขีดถูกเครื่องหมายสีเขียวครบทั้งสามสถานะคือสถานะการลงทะเบียนสถานะคุณสมบัติแล้วก็สถานะการยืนยันตัวตนสามผ่านนี้นะครับขีดถูกเครื่องหมายสีเขียวสามผ่านนี้จะนำไปสู่การเปิดยืนยันตัวตน การใช้ สิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รายใหม่นะครับได้ในช่วงของ วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเป็นการเปิดครั้งแรกเลยนะครับเดือนแรกเลยนะครับ นี่คือสามารถทำได้เลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับบางคนก็จะยังยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะครับบางคนก็ยังยังติดเรื่องของ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะต้องว่ากันไปตามรอบนะครับเขากำหนดตารางการยืนยันตัวตนที่มันสอดคล้องกับการเปิดใช้สิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่เนี่ยนะครับในช่วงของแต่ละรอบเดือนเนี่ยต่างกันดังนี้ก็คือ สำหรับคนที่จะเปิดใช้สิทธิ์ได้ครั้งแรกนะครับจะต้องยืนยันตัวตนผ่านระหว่างวันที่หนึ่งมีนาคมถึงยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะเปิดใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ได้เนี่ยนะครับก็คือหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปสิทธิ์ได้ครบปกติเหมือนเดิมแล้วก็ในเดือนต่อไปก็ใช้สิทธิ์ได้ครบปกติเหมือนเดิมนะครับเรียกได้ว่าเปิดใช้ก่อนเพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนได้เท่ากัน วงเงินส่วนลดแก๊สหุงต้ม วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะ วงเงินค่าน้ำค่าไฟฟรีแล้วก็วงเงินผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับก็ใช้สิทธิ์ได้ปกติไปเลยนะครับตามที่รัฐกำหนดแต่ทีนี้เนี่ยนะครับในส่วน ของคนที่ยืนยันตัวตน ไม่ผ่านตามที่เขากำหนดเอาไว้ สมมุติท่านยืนยันตัวตนผ่านจริงๆเนี่ยก็คือหลังวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมอาจจะเป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคมหรืออาจจะช่วงเดือนเมษายนเขากำหนดเอาไว้ว่าในรอบที่สองนะครับกลุ่มที่สองที่จะเปิดยืนยันตัวตน ในการใช้สิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่ได้เนี่ยเปิดใช้สิทธิ์ได้เนี่ยนะครับจะต้องยืนยันตัวตนผ่านระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายน หกหก จะสามารถเปิดใช้สิทธิ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ได้เป็น หนึ่ง พฤษภาคม หกหก เรียกได้ว่าล่าช้าไปหนึ่งเดือนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีวงเงินสมทบให้นะครับทบหลังให้หนึ่งเดือนย้อนหลังให้หนึ่งเดือนก็คือวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค แต่วงเงินอื่นนะครับเขาจะไม่ทบให้เขาจะทบให้แค่วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้นนี้เนี่ยนะครับกลุ่มต่อมาถ้าเกิดไม่ผ่านอีกนะครับแต่ท่านไปยืนยันตัวตนผ่านระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม หกหก ท่านจะเปิดใช้สิทธิ์ได้คือวันที่หนึ่ง มิถุนายน หกหก เรียกได้ว่าล่าช้าไปอีกสองเดือนนะครับแต่ว่าจะได้เงิน ย้อนหลังทบเดือนนะครับไปอีกสองเดือนนะครับ บวกกับ สิทธิ์ที่ตนเองเปิดได้รับอีกเนี่ยนะครับก็คือวันที่หนึ่งมิถุนายนได้อยู่แล้วนะครับเงินเข้ามานะครับสามร้อยวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็ได้ทบอีกสองเดือนนะครับสามร้อย สองเดือนก็หกร้อยเอามารวมกับเดือนที่ตนเองเปิดใช้ได้ปกติอีกสามร้อยมันก็จะเป็นเก้าร้อยนะครับแล้วก็ ในรอบนะครับ อีกรอบหนึ่งที่เป็นรอบยืนยันตัวตนนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบหก มิถุนายน หกหก ถ้ายืนยันตัวตนผ่านช่วงนี้เขาก็จะให้ไปเปิดเป็นรอบ การใช้สิทธิ์ใหม่เนี่ยหนึ่งกรกฎาคม หกหก แต่ว่าจะได้ทบนะครับได้ย้อนหลังมาอีกสามเดือนบวกกับเดือนที่ตัวเองจะได้อีกนะครับในเดือนกรกฎาคม หกหก บวกกันแล้วนะครับก็จะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแต่ละกลุ่มก็จะได้วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในการใช้สิทธิ์เริ่มแรกในต่างกันเป็นไปตามนะครับการเปิดใช้สิทธิ์ช้าเร็วนะครับในส่วนของสิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่ครั้งแรกเลยนะครับที่เราจะเปิดใช้สิทธิ์ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับการยืนยันตัวตนว่าผ่านหรือไม่ผ่านช่วงระยะเวลาไหนตามที่กระทรวงการคลังได้กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้นั่นเองนะครับซึ่งเขาก็แจ้งชัดเจนว่ายืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบหก มิถุนายน หกหก เนี่ยเขาจะให้ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังไม่เกิน สาม เดือนครับนับจากเดือนแรกนะครับที่เริ่มใช้สิทธิ์ได้ เฉพาะย้อนหลังนะครับจะให้เฉพาะวงเงินการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและสังคมหรือร้านธงฟ้าประชารัฐเท่านั้นก็คือวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนั่นเอง นี่คือกติกาของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่เปิดใช้ได้ครั้งแรกเนี่ยนะครับตั้งแต่เมษายนก็รับไปเลยสามร้อยนะครับสำหรับรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็ใช้วงเงินอื่นได้ปกติ ส่วนคนที่นะครับเปิดใช้สิทธิ์ได้รอบเดือนถัดไปก็ใช้สิทธิ์ได้ปกติเหมือนกันแต่ว่าวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมันจะทบให้นะครับสูงสุดเนี่ยไม่เกินสามเดือนแต่วงเงินอื่นเขาจะไม่ทบให้แล้วเขาจะทบให้แค่วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างเดียวนี่คือที่ไปที่มาว่าทำไมนะครับบางคนเปิดใช้สิทธิ์นะครับครั้งแรกเนี่ยบางคนได้สามร้อยบางคนได้หกร้อยบางคนได้เก้าร้อยนะครับแล้วก็ทำไมบางคนเปิดสิทธิ์ได้ช้า บางคนเปิดสิทธิ์ได้เร็วตั้งแต่ หนึ่งเมษายนบางคนนะครับไม่มีสิทธิ์เปิดหนึ่งเมษายนก็จะไปเปิดหนึ่งพฤษภาคมบ้างหนึ่งมิถุนายนบ้างเนี่ยเพราะว่ามันมีเงื่อนไขแบบนี้ก็คือเป็นไปตามการยืนยันตัวตนช่วงการยืนยันตัวตนของเราว่าผ่านหรือไม่ผ่านช่วงเวลาไหนตามที่รัฐกำหนดเอาไว้นั่นเองนี่คือรายละเอียดนำมาแจ้งข่าวให้กับคุณผู้ชมได้เข้าใจได้รับทราบต่อไปครับ สำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแน่นอนครับ